สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2565 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย พิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำ วันที่ 19 สิงหาคมครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 7360 เลขท้าย 3 ตัวบน 360 2 ตัวบน 60 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 43 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 5303 เลขท้าย 3 ตัวบน 303 2 ตัวบน 03 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 015 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัว ออก 9841 เลขท้าย 3 ตัวบน 841 2 ตัวบน 41 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 05 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 19 สิงหาคมครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้าย 3 ตัว บนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก303มาเป็นแนวทางการคิด คำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมนำเลข3คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้นะครับมี2570ครับ2570หลัก10ครับนำเลข0คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี4590ครับ4590และหลักหน่วยครับนำเลข3คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวนะครับ4ตัวมี1469ครับ1469นี้คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดวันที่20สิงหาคมครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัว4590จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว1469จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ4วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้41 44 46 49 5วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว จะได้51 54 56 59 9วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้91 94 96 99 0วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้01 04 06 09รวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดด้วยกันครับมาลุ้นครับ16ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดดึงเด่นครับ ผมจะสรุปชุดดึงเด่นให้สมาชิกดูนะครับจาก16ชุดนะครับมาดู หลัก10ครับหลัก10 4ตัว4 5 9 0ดึงเลข4ครับ ดึงเลข4ดึงเลข9วางหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัว1 4 6 9ครับ1 4 6 9ดึงเลข1ครับดึงเลข6ครับ2ตัวครับวางหลักหน่วยผมนำหลัก10 2ตัวครับ4กับ9ครับจับคู่หลักหน่วย2ตัว1กับ6จะได้ชุดดึงเด่น2ตัวบนจากทั้งหมด16ชุดครับจะได้ชุดดึงเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี4 1 4 6 9 1 9 6 4ชุดครับ4 1 4 6 9 1 9 6 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวบนหวยฮานอยนะครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับมาลุ้นกันครับว่าจะมาหรือไม่ครับใน4ชุดนี้ครับส่วนชุด3ตัวบนนะครับ ชุด3ตัวบนมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อย4ตัวครับ2570ครับ2570ดึงเลข5ครับดึงเลข5ดึงเลข0วางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุด4 1 4 6 9 1 9 6จะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด3ตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้0วางหลักร้อย จับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดเด่น0 4 1 0 4 6 0 9 1 0 9 6 5วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดใน5 4 1 5 4 6 5 9 1 5 9 6รวมทั้งหมด8ชุดครับ ใน8ชุดนี้ครับเป็นชุด3ตัวบนชุดตรงๆของหวยฮานอยครับ มาลุ้นครับจะมาตามสูตรสรุปจับชุดเด่นหรือไม่ครับผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองให้สมาชิกดูนะครับในชุด2ตัวบนเด่น4ชุด4 1 4 6 9 1 9 6ชุดเด่นเน้นไปที่96ครับเน้นไปที่96ชุดรองไปที่41ครับรอง41นะครับนี่คือชุดรอง2ตัวบนครับส่วนชุด3ตัวบนทั้งหมด8ชุดครับใน8ชุดนี้ชุดเด่นเน้นไปที่596ครับเน้นไปที่596ส่วนชุดรองครับชุดรองไปที่541ครับรอง541ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองชุด3ตัวบนนะครับและชุด2ตัวบนของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยพิเศษปกติและ VIP สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 นาทีถึง 18:30 นาทีนะครับมาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับเลขท้าย2ตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่19 สิงหาคมออก15ครับ15นะครับหลัก10ครับผมนำเลข1คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ในงวดวันที่20ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี1368ครับ1368หลักหน่วยครับนำเลข5คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยในงวดวันที่20นะครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวนะครับ2570ครับ2570หลัก14ตัว1368ผมดึงเด่น2ตัวครับดึงเลข3ครับดึงเลข8ครับวางหลัก10ครับหลักหน่วย2ตัวครับ2570ครับ2570ดึงเลข5ดึงเลข2ครับดึงเลข7 2ตัวครับวางหลักหน่วยครับผมนำหลัก10 2ตัว3กับ8จับคู่กับหลักหน่วย2ตัว2กับ7จะได้ชุดเด่น2ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด2ตัวล่างสรุปจับคู่ไว้มี3 2 3 7 8 2 8 7 4ชุดครับ3 2 3 7 8 2และ8 7 4ชุดใน4ชุดนี้ชุดเด่นเน้นไปที่87ครับเน้นไปที่87ชุดรองไปที่82ครับรอง82เน้น87รอง82ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับมาสรุปหวยฮานอยนะครับในชุด2ตัวล่างนะครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 นาทีถึง 18:30 นาทีนะครับมาสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยกันเลยนะครับจากการนำเลขท้ายจากการสรุปชุดเด่นในชุด2ตัวบน2ตัวล่างครับที่ผมได้สรุปเลขสูตรจับคู่นะครับจับคู่ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับในชุด2ตัวบน2ตัวล่างจะมีด้วยกันทั้งหมด4 1 4 6 9 1 9 6 3 2 3 7 8 2 8 7 รวม8ชุด8ชุดนี้เป็นเลขชุด2ตัวครับมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับมาลุ้นครับ ใน 8 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูชุดเน้น 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนนะครับ เน้นไปที่ 596 ครับ เน้นไปที่ 596 2 ตัวบนเน้น 96 2 ตัวล่างเน้น 87 ครับ 2 ตัวล่างเน้น 87 ส่วนชุดรองครับ 3 ตัวบนรอง 541 ครับ รอง 541 2 ตัวบนรอง 41 ครับ 2 ตัวล่างรอง 82 ครับ นี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างครับ ส่วนเลขวิ่งครับ วิ่งบนครับเน้นเลข 6 วิ่งล่างเน้นเลข 8 ครับ บนเน้น 6 ล่างเน้น 8 นะครับ นี่คือเลขวิ่งครับ ในชุดเน้นนะครับ ชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างก็จะมี 96 8 7 4 1 8 2 รวมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่กัน 6 8 8 6 เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดวันที่ 20 สิงหาคมครับ นี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณารับชมก่อนการตัดสินใจครับ ตัวเลขที่ได้นำลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้ เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ จะมาตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ 20 สิงหาคมนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอย ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 20 สิงหาคมนะครับ ลงคลิปสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้น หาข้อมูลสูตรหวยดีๆเด็กเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ